สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้ครับก็ต่อเนื่องครับจากการที่เราทำรถ TT-02B นะครับเมื่อคลิปที่แล้ว นี้ผมก็จะมาลงเรื่องของการทำเพลานะครับก็คืออย่างที่คิดแรกๆเลยเนี่ยที่ผมบอกไว้ก็คือ เจ้านี่ อันนี้ก็จะเป็นตัว out drive นะครับ ก็คือจะอยู่ตรงนี้ของล้อนะตรงนี้ทีนี้เราจะเห็นว่าถ้าผมไม่แน่ใจว่าช่องกล้องเห็นชัดไหม มันจะมีรอยเส้นๆครับเกิดที่ชิ้นงานไอ้รอยเส้นตรงนี้มันเกิดจากการขัดสีครับคือเสื้อตัวนี้ มันถูกับเบ้าข้างในล้อนะครับเวลาที่ล้อมันทำการหมุน นั่นหมายความว่าส่วนนี้มันถูกับล้อหนึ่งละมันทำให้เกิดอาการฝืดนะครับ สองก็เกิดอาการเสียหายได้กับตัว เสื้อนะครับผมก็เลยแก้โดยการ นี่ อันเนี้ยกับชิ้นนี้กับชิ้นนี้ดูเหมือนภายนอกเหมือนกันใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วคืออันเนี้ย ผมทำการเจียเนื้อตรงเนี้ยออกให้มันบางเหลือเท่านี้ มันจะห่างกันนิดนึงคืออันเนี้ยของเดิมเนี่ยมันจะหนาอยู่ประมาณ17มิล แต่ว่าตัวเนี้ยผมเจียออกมันจะเหลือ16มิลนะครับมันก็จะเล็กกว่ากันนิดนึง ไม่แน่ใจว่าในกล้องจะเห็นชัดไหม สงสัยจะไม่เห็นไม่ชัดแน่เลย ประมาณนี้นะครับก็คือมันมีการเจียออก ฝั่งขวาเนี่ย โทษครับฝั่งขวาเนี่ยเจียแล้วฝั่งซ้ายยังไม่ได้เจียเนี่ยเจียออกบานไปมิลหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นชัดไหม เอาเป็นเดี๋ยวผมลองถอดให้ดู เอาตัวนี้แล้วกัน โอเค เดี๋ยวผมจะใส่ลูกปืนใหม่นะครับ พอเราใส่ลูกปืนไปแล้วถ้าเป็นตัวเก่า นะครับ ใส่ลงไป นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเห็นชัดไหมคือช่องว่างระหว่าง out joint เนี่ยนะครับ out die เนี่ยนะครับกับตัว upright เนี่ยมันจะแทบจะไม่เหลือเลยมันนิดเดียวเองอะ ทีนี้เราเกียร์แล้วนะครับ จะเห็นว่า เหลือช่องว่างเยอะขึ้นนะครับ ไม่รู้ว่ามุมกล้องจะเห็นชัดไหม แต่ช่องว่างมันจะเหลือมากขึ้นนะครับ ก็ทำให้มันไม่สีกันนะครับ ก็วิธีการแก้ของผมนะ ก็จะทำให้เราหนึ่งละเราไม่ต้องเปลี่ยนเอาไดใหม่ คือถ้าเราจะไม่เจียออกอ่ะไอตัวเนี้ยเราเปลี่ยนมาใช้เป็นตัวอลูมิเนียมอ่ะมันจะบางครับ แต่พลาสติกอ่ะมันจะหนา อันนี้เราก็เลยแบบเจียออกบ้างประมาณสักมิลหนึ่งก็จะช่วยลดปัญหานี้ได้นะครับ โอเค พอเราเจียออกเสร็จแล้ว เราก็จะทำการประกอบนะครับ ชิ้นส่วนกลับเข้าไปใหม่ โอเค นี่เราก็จะประกอบชุดนี้เข้าไปนะครับ ตัวนี้ อ๋อ ใช่ ผมลืมบอกไป ก่อนจะประกอบครับ ผมจะใส่ไอ้นี่เข้าไปก่อน เจ้าตัวนี้นะครับ มันก็คือแผ่นโฟมนะครับ ที่ผมเคยทำก่อนหน้านี้ ก็จะยัดลงไปในนี้นะครับ เป็นแผ่นโฟมที่มีกระดาษกาวข้างใน ยัดไว้เพื่ออะไร เพื่อ ให้กระดูกหมาเนี่ยนะครับ มันยันนะครับ พอมันยันเสร็จปุ๊บเนี่ย ตรงส่วนเนี้ยจะเห็นว่าไอ้เจ้าเนี่ยมันขยับได้นะครับ มันยืดหยุ่นได้แผ่นโฟมตัวนี้นะครับ นี่ก็จะยันให้เวลาเราเลี้ยวเนี่ยกระดูกหมาไม่หลุดนะ แต่ถ้าเราเป็นใช้ Universal อ่ะ มันก็จะดีกว่า แต่นี่คือวิธีการแก้นะครับ ที่แบบเราไม่ต้องใช้งบเยอะ ใช้วิธีนี้ใช้ช่วยได้นะครับ โอเคเลย โอเค มาประกอบกันก่อน โอเค ปึ๊บ จริงๆตรงนี้ไม่ถอดก็ได้แล้วเนี่ย โอเค แต่ผมลืม โอเคเรียบร้อยฮะจริงๆไม่ต้องถอดก็ได้แต่ว่าผมลืม โอเคก็จะอยู่นี้ ครับ ก็ชุดนี้อยู่นี้นะครับ ประกอบอันนี้เข้าไปก่อน แล้วก็สวมเข้าไป โอเคเรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็จะเห็นว่าตัวกระดูกหมานะครับ ตรงนี้ เห็นชัดไหมเดี๋ยว ขยับนิดนึง กระดูกหมาชิ้นนี้นะครับ มันก็จะไม่สไลด์แล้วมันก็จะไม่ขยับ เพราะว่าเรามีแผ่นฟองน้ำรองด้านหลังเอาไว้ ก็จะกันไม่ให้ คับจอยนะครับไหลออกมานะครับจากห้องเกียร์ แล้วกันไม่ให้เอาไดขยับได้ด้วยนะครับ ก็จะตัดปัญหาตอนเลี้ยวนะครับ ไม่ให้มันเกิดอาการผิดปกติ เพราะว่า จากที่เคยเห็นมาเนี่ยมันมีบางทีบางกรณีกระดูกหมาเนี่ยเราเลี้ยวเยอะปุ๊บเนี่ยกระดูกหมามันหลุดออกมาครับคือมันเกิดจากการที่กระดูกหมามันขยับได้แต่ทำแบบเนี้ยกระดูกหมามันจะขยับได้น้อยลงนะครับ มันก็จะลดโอกาสที่จะหลุด นะครับให้มันแน่นหนาขึ้น นะ อันนี้ล้อหลังล้อหน้า ล้อหลังก็อันนี้ เหมือนกันครับแล้วก็ใส่ตัวนี้ไปแล้วก็ใส่แผ่นโฟมลงไปใน ตัวคับจอยนี้นะครับ แล้วก็เข้าห้องเกียร์ไปข้างหลัง ปึ๊บ ข้างหลังผมน่าจะต้องถอด ชุดนี้ออกก่อน คลายก่อน เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมตัวนี้นะครับ ใส่เข้าไป ปุ๊บอย่างที่บอกว่าจะเห็นว่ามัน ไม่สีกับห้องเครื่องห้องเกียร์ตรงนี้ละโทษ เสื้อขับตรงนี้แล้วนะครับ ก็จะหลวมๆหน่อย วิ่งก็จะได้ไม่ฝืดนะครับ และก็เหมือนเดิมอย่างที่บอกไปเราใส่ แผ่นโฟมฝั่งนี้แล้วนะครับ เราก็ใส่กระดูกหมาไป แต่ข้างหลังเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาครับ ส่วนใหญ่ก็คือตอนด้านหน้ามากกว่า คือมันจะเป็นปัญหาคือตอนจังหวะที่มันเลี้ยวอะครับ ที่มันจะหลุดออกมาได้ โอเค แต่ว่าข้างหลังเนี่ยมันไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ข้างหลังมันมีโอกาสที่มันจะสไลด์จากห้องเกียร์ นะครับ อย่างเงี้ย มันมีโอกาสที่จะสไลด์ออกมาได้ เราก็เสริมเข้าไปนะครับ เพื่อที่ว่าป้องกันไม่ให้มันสไลด์ออกมานะครับ โอเค คลิปนี้ก็สั้นๆแค่นี้ครับ ก็ทำประมาณเบื้องต้นแค่นี้ เพราะว่าผมยังต้องรออะไรบางตัวอยู่ เพราะบางตัวของมันไม่มี คือผมก็ต้องรอคือมันไม่มีของ จริงๆเบิกแท้ก็ได้ครับ แต่ว่าผมอยากจะลองเบิกจีนทั้งหมดมาดู ว่างบประมาณมันจะถูกกว่าแท้มากน้อยแค่ไหน นะครับ ซึ่งแบบ เอาจริงมันก็เล่นได้นะ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ได้แบบขนาดเท่าของแท้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวจะยาวเกินไป สรุปเบื้องต้นก็คือ คลิปนี้เราแก้เรื่องของ เอาไดที่เป็นรอยนะครับ เนื่องจากมีขนาดที่มันใหญ่เกินไปนะครับสำหรับ เบ้า C ฮับนะครับ เราก็เจียลงให้มันบางลงนะครับ มันก็จะเหลือแค่นี้นะครับ ก็จะหายไปประมาณมิลหนึ่งจากเดิม 17 มิลเหลืออยู่ 16 มิลนะครับ หายไปมิลหนึ่งช่วยได้เยอะเลยนะครับ แล้วก็ยันตัวกระดูกหมากันให้มันขยับได้น้อยลงนะครับ ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเพื่อป้องกันเวลาวิ่งแล้วเลี้ยวแล้ว ตัว ขับจอยหลุดออกมาจากเบ้านะครับ หรือกระดูกหมาหลุดออกเวลาเลี้ยวเยอะๆ หรือกระแทกแรงๆ โอเค คลิปนี้ก็สั้นๆเท่านี้ครับ ยังไงก็ชอบก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวตรงไหนอัปเดตอะไรยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาลงให้ดูอีกทีหนึ่ง ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ